ทำไม ROV ถึงเปลี่ยนโมเดลตัวละครฮีโร่ DC นั่นก็เป็นเพราะว่าทาง ROV หมดสัญญากับฮีโร่ค่าย DC จึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนโมเดลตัวละครและชื่อฮีโร่ออกไป ยกตัวอย่างเช่นเดอะโจ๊กเกอร์ก็เปลี่ยนชื่อเป็นสจวตไม่ว่าจะเป็นโมเดลและ skill ตัวละครก็จะเปลี่ยนไป ในส่วนของแบทแมนก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นเค ไม่ว่าจะเป็นโมเดลและบาง skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งถามว่าเหมือนโมเดลเดิมไหมบอกเลยค่ะว่าไม่ค่ะ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งตอนนี้ก็ยังเหลืออีก สาม ตัวละครที่ยังไม่เปิดเผยรูปร่างออกมานั่นก็คือซูเปอร์แมนตัวแรก แล้วก็ถัดมาเป็นตัวละครหญิงนั่นก็คือ Wonder Woman ซึ่งก็ยังไม่มีหลุดออกมานะคะว่าจะรูปร่างเป็นยังไง และฮีโร่ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น The Flash ของเราเอง อันนี้ก็ยังไม่มีหลุดออกมาเช่นกันนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าว่าถ้าตามกำหนดแล้วว่า สอง เดือนมันจะหลุดออกมาประมาณ หนึ่ง ตัวค่ะ ซึ่ง The Joker ของเราก็จะเข้าแน่นอนในส่วนของซีซั่นหน้านะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็นวันไหน ก็คือว่าสัญญาตัวนี้นะคะ จี เอ็ม ก็โพสต์ไว้นานแล้วค่ะ โอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในรอบการรับฮีโร่ DC ฮีโร่ DC จะไม่สามารถรับได้หลังจากหมดปี สองพันยี่สิบสอง สอง นี้ที่สำคัญ พวกเขาเหล่านี้จะได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด แต่ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ DC หรือ skin DC ที่เพื่อนๆครอบครองอยู่ จะยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ไม่ว่าเหล่าฮีโร่จะจากไปแล้ว หลังจากเหล่าฮีโร่และ skin DC ได้รับการปรับโฉมใหม่ พวกเขาจะกลับมาในรูปแบบ skin สุดพิเศษ ให้กับฮีโร่โฉมใหม่ แต่ก่อนจากลาพวกเราได้เตรียมกิจกรรมสุดพิเศษให้กับทุกคน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนสามารถครอบครองฮีโร่เหล่านี้ได้ เหมือนกับว่า สอง เดือนจะมาครั้งหนึ่งเพราะว่า สอง เดือน re-rank ใช่ปะแต่ละซีซั่นเนาะมันก็จะแบบเข้าเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ ห้า ตัว หลังจากนั้นตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็นวีโร่นะ ถ้าพี่หญิงตามการวิเคราะห์ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณนี้ค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้าไปละ บ๊ายบาย
Come on, Batsy! It takes two to tango! <laughs>